ปกิณณกธรรม ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เวลาที่ปฏิสนธิจิตเกิดเป็นขณะแรกในภพชาตินี้ สภาพของจิตที่เป็นปฏิสนธิจิตนั่นเองนะคะเป็นอนันตระปัจจัย เพราะเหตุว่าเมื่อปฏิสนธิจิตดับต้องมีจิตเกิดสืบต่อทันที
ไอ้การเกิดสืบต่อเนี่ยคืออนันตรปัจจัยทำให้เขาเป็นอย่างนั้น
ปฏิสนธิจิต ไม่ได้ค่ะ ปฏิสนธิจิตเป็นปัจจัยนะคะภวังคจิตที่เกิดต่อเป็นปัจจยุปบันธรรม
ค่ะ
หมายความถึงธรรมะซึ่งเป็นผลของปัจจัยเกิดขึ้นเพราะปัจจัยนั้นเพราะว่าคำว่าปัจจยุปปันธรรมก็คงมาจากคำว่าปัจจัยกับอุปปันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เป็นปัจจัยเนี่ยค่ะเป็นเหตุที่จะให้สภาพธรรมะที่เป็นผลคือปัจจยุปบันธรรมเกิดสืบต่อ เมื่อปฏิสนธิจิตดับลงจิตที่เกิดสืบต่อจะเป็นจักขุวิญญาณโสตวิญญาณหรือจิตอื่นไม่ได้เลยต้องเป็นภวังคจิตนะคะ โดยนัยยะของอีกปัจจัยหนึ่งคือสมนันตระปัจจัย หมายความว่าไม่มีการก้าวก่ายสับสนการเกิดขึ้นทำงานสืบต่อกันของจิตเนี่ยค่ะจะต้องเป็นไปตามลำดับตามปัจจัย ว่าเมื่อปฏิสนธิจิตเป็นอนันตระปัจจัยดับแล้วต้องมีจิตเกิดสืบต่อและจิตที่จะเกิดสืบต่อจะเป็นจิตอื่นไม่ได้นอกจากภวังคจิต โดยสมนันตระปัจจัย สำหรับอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัยนะคะ ได้แก่ทั้งจิตและเจตสิกไม่ใช่เฉพาะจิตเท่านั้นที่เป็นอนันตระปัจจัย และสมนันตระปัจจัย แม้เจตสิกซึ่งเกิดร่วมกันก็เป็นอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัยด้วยนี่ข้อหนึ่งนะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือว่ารูปไม่เป็นอนันตระปัจจัย เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นสมนันตระปัจจัยด้วย เฉพาะนามธรรมที่รู้อารมณ์เท่านั้นที่เป็นอนันตระปัจจัย และสมนันตระปัจจัย บางทีเราอาจจะคิดว่ารูป เกิดขึ้นแล้วก็ดับแล้วก็มีรูปเกิดแล้วก็ดับสืบต่อกัน แต่การเกิดดับสืบต่อของรูปนะคะไม่ใช่เพราะรูปก่อนเป็นอนันตระปัจจัยดับไปแล้วก็ทำให้รูปต่อไปเกิดขึ้น เพราะเหตุว่าสมุฏฐานที่เกิดของจิตนั้นมีสี่ คือบางรูปเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นสมุฏฐาน บางรูปเกิดขึ้นเพราะจิตเป็นสมุฏฐาน บางรูปเกิดขึ้นเพราะอุตุความเย็นความร้อนเป็นสมุฏฐาน และบางรูปเกิดขึ้นเพราะอาหารเป็นสมุฏฐาน เพราะฉะนั้นเมื่อรูปเกิดเพราะกรรมดับ กรรมนั่นแหละก็ทำให้รูปต่อไปเกิด หรือว่ารูปที่เกิดเพราะอุตุดับอุตุก็ทำให้รูปเกิดขึ้นนะคะไม่เกี่ยวข้องกับรูปที่ดับไป เพราะฉะนั้นสำหรับอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัยนั้นได้แก่เฉพาะจิตและเจตสิกเท่านั้น
อยากจะถามท่านวิทยากรว่าเออทำไมนะมันมีเหตุผลอะไรเหรอที่ว่าท่านทรงแสดงว่าอันนี้มาคั่นระหว่างวิบากสองวิบาก แต่วิบากหนึ่งนั้นเป็นในวิถีจิตอีกวิบากหนึ่งไม่ใช่ในวิถีจิตเนี่ยฮะอันเนี้ย
ถ้าทราบว่าเวลาที่เป็นภวังคจิตเนี่ยนะคะเป็นผลของกรรมจริง แต่ว่ายังไม่ได้รับผลทางตาหูจมูกลิ้นกาย เพราะเหตุว่าเพียงแต่ดำรงภพชาติให้ดำรงความเป็นบุคคลนั้นไว้ แต่ว่ากรรมในชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยมีมากแล้วก็ในแสนโกฏกลับมาแล้วเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะให้ผลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าปฏิสนธิจิตกับภวังคจิตเป็นผลของกรรมพอจบไม่ใช่อย่างนั้น คือกรรมเนี่ยค่ะทำให้เกิดขณะแรกปฏิสนธิแล้วก็ดับ แล้วก็ทำให้เป็นภวังคจิตดำรงภพชาติ แต่ก็กรรมอื่นก็จะต้องให้ผลด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะได้รับผลของกรรมอื่นไม่ได้หมายความว่าให้เป็นภวังค์อยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการ ได้รับผลของกรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย
แต่นี้คำถามต่อไปท่าแรกถามว่าอะไรเป็นกริยาขั้นระหว่างภวังค์คำถามต่อไปก็ว่าอะไรเป็นปัจจัยให้ปัญจทวาราวัชนจิตเกิดใช่ไหมคะเชิญอาจารย์
ค่ะ ต้องมีทวารนะคะ คือต้องมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดไม่ได้ เช่นในอรูปพรหมภูมิ ไม่มีรูปเลย เพราะฉะนั้นปัญจทวาราวัชนะจิตไม่เกิด แต่การที่ปัญจทวาราวัชนะจิตจะเกิดได้ก็ต้องหมายความว่ามีทวารคือจักขุปสาทรูปโสตปสาทรูปฆานปสาทรูปชิวหาปสาทรูปกายปสาทรูป ปัญจทวาราวัชนะจิตจึงจะเกิดได้ ถ้าในภพภูมิที่ไม่มีรูปนะคะปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ไปถึงครั้งก่อนนะคะซึ่งเราก็ผ่านไปโดยที่ว่าไม่ได้พูดถึงความละเอียดของ สหชาตะปัจจัย ซึ่งมีผู้ถามเรื่องนามธรรมกับรูปธรรมว่าเกิดพร้อมกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ไหนซึ่งขณะไหนซึ่งไม่เกิดพร้อมกันและที่ไหนบ้าง ซึ่งความจริงก็จะต้องแปลศัพท์ก่อนว่าสห ชาตะ คำหนึ่งนะคะแล้วก็สหชาตะปัจจัยขอเชิญอาจารย์สมพรค่ะ
สหแปลว่าพร้อมชาตะแปลว่าเกิดเกิดพร้อมกัน สหชาตะเกิดพร้อมกัน
ค่ะแต่ที่คราวก่อนนั้นไม่ได้มุ่งหมายถึงว่าขณะนี้นะคะรูปข้างนอกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยที่กำลังเกิดก็มี และจิตในขณะนี้ก็กำลังเกิดก็มี การเกิดพร้อมกันอย่างนั้นไม่เกี่ยวข้องกันเลย แต่ว่าเวลาที่พูดถึงความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกันซึ่งเป็นปัจจัย หมายความว่าการเกิดพร้อมนั้นต้องเป็นปัจจัยด้วยนะคะเป็นปัจจัยในขณะที่เกิดจึงต้องเกิดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นแม้แต่สหชาตปัจจัยเนี่ยก็ต้องเข้าใจให้ละเอียดด้วยว่านามเกิดพร้อมกับรูปเมื่อไหร่ในขณะไหน สำหรับในภพภูมิที่มีขันธ์ห้า กรรมจำแนกทำให้มีการเกิด เป็นภูมิที่มีหนึ่งขันธ์ก็ได้ ภูมิที่มีสี่ขันธ์ก็ได้ ภูมิที่มีห้าขันธ์ก็ได้โดยกรรม ถ้ากรรมจำแนกให้เกิดในภูมิที่มีเพียงขันธ์เดียวนะคะคืออสัญญสัตตาพรหม อันนั้นเป็นผลของปัญจมฌานกุศลซึ่งผู้ที่หน่ายในนามเพราะเหตุว่าเบื่อเหลือเกินหน่ายเหลือเกินนะคะจิตฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่เป็นสุขเป็นทุกข์น้อยใจเสียใจโศกเศร้าสารพัด ถ้าไม่มีนามเลยก็จะดี เพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นต้องบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งถึงปัญจมฌานแล้วหน่ายในนามธรรม ถ้าก่อนจุติ ปัญจมฌานจิตเกิดพร้อมกับการหน่ายในนามก็จะทำให้เฉพาะรูปปฏิสนธิเป็นอสัญญสัตตาพรหมบุคคล ในอสัญญสัตตาพรหมภูมิ ซึ่งไม่มีจักขุปสาทะไม่มีโสตปสาทะไม่มีรูปซึ่งจะเป็นทวารหรือเป็นทางที่จะให้จิตเกิดขึ้นเห็นได้ยินเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแม้แต่รูปของอสัญญสัตตาพรหมก็ไม่มีรูปซึ่งเป็นทวารหรือเป็นทางที่จะให้จิตเกิดนะคะ นั่นก็เป็นในภูมิที่มีขันธ์หนึ่ง และสำหรับในภูมิที่มีขันธ์สี่ก็ต้องเป็นอรูปพรหมบุคคลซึ่ง นอกจากจะได้รูปปัญจมฌานแล้วก็ยังเห็นว่าถ้าไม่มีรูปเลย มีแต่อรูปเนี่ยก็ดีนะคะไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องเห็นสิ่งต่างๆทางตาให้ใจวุ่นวายไม่สงบไม่ต้องได้ยินเสียงไม่ต้องได้กลิ่นไม่ต้องลิ้มรสพวกนี้ มีแต่นามธรรมเท่านั้นก็จะไม่เดือดร้อนไม่มีการกระทำทุจริตต่างๆเพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นต้องเพิกรูปนิมิตแล้วก็เจริญอรูปฌานกุศล จนกระทั่งบรรลุถึงอรูปฌานจิตตามลำดับขั้นแล้วแต่ว่าจะเป็นขั้น อากาสานัญจายตนะฌานต่อจากนั้นก็เป็นวิญญาณัญจายตนะฌาน ต่อจากนั้นก็เป็นอากินจัญญายตนะฌาน ต่อจากนั้นก็เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานซึ่งแสดงว่า อรูปฌานมีสี่ แล้วก็ละเอียดขึ้นตามลำดับ ถ้าก่อนจุติ อรูปฌานหนึ่งอรูปฌานใดเกิดก็ทำให้ปฏิสนธิเป็นอรูปพรหมบุคคล ซึ่งไม่มีรูปใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีทวารหรือทางที่จะให้มีการเห็นการได้ยินเหล่านี้เลย แต่สำหรับในภูมิที่มีขันธ์ห้า ให้ทราบว่า เป็นเพราะเหตุว่ามีความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งไม่ได้ดับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าใครก็ตามนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นพระอนาคามีบุคคล เมื่อมีการที่จะต้องเกิดอีกก็จะต้องเกิดในภพภูมิซึ่ง มีขันธ์ห้า เพราะเหตุว่ายังไม่ได้นาย สำหรับพระอนาคามีบุคคลก็ยังเป็นรูปพรหมภูมิได้นะคะถ้าไม่ได้เจริญอรูปฌาน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้ายังไม่ได้ดับความยินดีพอใจถึงแม้เป็นรูปพรหมหรืออรูปพรหมก็ตามก็ยังต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่เนี่ยก็ไม่ทราบว่าเคยเจริญอรูปฌานมาก่อนหรือเปล่า เคยเกิดเป็นอรูปพรหมหรือเปล่า แต่ไม่ได้ดับความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก โดยกรรมหนึ่งซึ่งเป็นกรรมที่เป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดพร้อมกับรูปนี่คือกรรมที่จำแนกนะคะว่าในบางภูมิกรรมทำให้มีแต่รูปปฏิสนธิและบางภูมิมีแต่นามปฏิสนธิ แต่ในภูมิที่มีขันธ์ห้ากรรมนั้นทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดพร้อมกับรูป โดยเป็นสหชาตปัจจัย นี่ถึงจะเป็นความหมายหรือความสำคัญของการที่ว่ารูปเกิดพร้อมกับนามได้ไหมหรือว่าเกิดเมื่อไหร่ คือเพราะกรรมทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดพร้อมกับกรรมมัชรูป ซึ่งกรรมเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตเกิดพร้อมกับเจตสิกพร้อมกับกรรมมัชรูป เพราะฉะนั้นในภูมินี้นะคะจึงได้มีรูปซึ่งเกิดเพราะกรรมคือจักขุปสาทรูปเป็นทวารโสตปสาทรูปเป็นทวาร ฆานะปสาทรูปเป็นทวารชิวหาปสาทรูปเป็นทวารกายะปสาทรูปเป็นทวารเป็นรูปห้าทวาร สำหรับการที่จะได้รับผลของกรรมซึ่งทำให้ต้องเห็นต้องได้ยินพวกนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีทวารและมีรูปกระทบ และกรรมทำให้วิบากจิตเกิดเพื่อที่จะรับผลของกรรมทางหนึ่งทางใด แต่ก่อนที่วิบากจิตจะเกิดได้ปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดก่อนเพราะเหตุว่าจะต้องรำพึงโดยศัพท์นะคะแต่ความจริงและสั้นมากคือเพียงนึกถึงอารมณ์ที่กระทบทวาร แต่ว่าขณะนั้นยังไม่เห็นยังไม่ได้ยินยังไม่ได้กลิ่นยังไม่ได้ลิ้มรส
นึกถึง เท่านั้นเองใช่ไหมคะ
เพราะเหตุว่าทำอาวัชนะกิจ
รู้เท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออตอนนี้ก็เลยอยากจะถามขอขออนุญาตเอาอันนี้ก่อนเพราะว่ายังไม่จบยันขอถามต่อนิดเดียวนะครับเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์สมพรพูดบอกว่าถ้าเผื่อเราเห็นเนี่ยนะคะดีเราก็พอใจเห็นไม่ดีเราก็ไม่พอใจอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์ว่าขณะเห็นกับขณะที่พอใจเนี่ยเป็นคนละขณะ
อาจารย์สมพรไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ให้
อาจารย์ว่าเห็นสิ่งที่ดีน่าพอใจเป็นผลของกุศล
ฮะถ้าถ้าดิฉันจะนึกว่าเราพอใจอ่ะเวลาเนี้ยดิฉันเห็น
กรรม หลังจากนั้นค่ะถึงจะพอใจแต่ว่าขณะที่เห็น
ฮะ หลังจากนั้นพอใจเอานะฮะ
คืออารมณ์ก็ต้องมีสองอย่างนะคะเพราะเหตุว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีอารมณ์เพียงอย่างเดียว เพราะเหตุว่าบางอารมณ์ทำให้เราพอใจบางอารมณ์ทำให้เราไม่พอใจอย่างกลิ่นก็มีทั้งกลิ่นที่ดีและกลิ่นที่ไม่ดี เสียงก็มีทั้งเสียงที่ดีเสียงที่ไม่ดี
ค่ะ
โดยสภาพของอารมณ์ มีสองอย่าง
คือ ค่ะปัญหาของดิฉันที่จะถามขณะเห็นกับขณะที่พอใจเนี่ยมันเป็นจิตคนละดวงและคนละขณะใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะถามเหตุผลว่า ทำไมมันถึงได้เป็นคนละขณะ
ค่ะเพราะเหตุว่าจิตที่เป็นวิบากได้แก่จักขุวิญญาณจิตนะคะเห็นสิ่งที่น่าพอใจ เป็นผลของกุศลกรรมแต่จิตที่กำลังเห็นนั้นเป็นวิบาก เป็นจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณจิตที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะเป็นวิบากเป็นผลของกรรม หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจก็เป็นผลของอกุศลกรรมและจิตที่เห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจนั้นเป็นวิบากคือเป็นจักขุวิญญาณอกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นต้องแยกวิบากจิตกับโลภะมูลจิตหรือโทสะมูลจิตซึ่งเป็นเหตุหรือเป็นกุศลและอกุศล
จิตที่ว่าเป็นจิตคนละดวงเพราะว่าถ้าหากว่าเราเห็นนะคะเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นวิบากนั่นก็คือจักขุวิญญาณถูกไหมคะเป็นจักขุวิญญาณวิบากจิตถ้าจะพูดเต็มๆนะคะ
ต้องบอกกุศลวิบากหรืออกุศลวิบากด้วยค่ะ
ค่ะเวลานี้ไม่พอใจก่อนนะ
เห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ
ค่ะ
ยังไม่ถึงความพอใจหรือไม่พอใจกำลังอยู่เพียงแค่เห็นค่ะ เพียงแค่เห็นจริงๆหลังจากปัญจทวาราวชนะจิตดับเรากำลังมาถึงจักขุวิญญาณจิตซึ่งมีสองดวงนะคะเป็นกุศลวิบากจิตเห็นสิ่งที่น่าพอใจและเป็นอกุศลวิบากจิตเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ
อืม
หลังจากที่ปัญจทวาราวชนะจิตดับปัญจทวาราวชนะจิตเป็นอนันตระปัจจัยหมายความว่าทันทีที่ดับต้องมีจิตอื่นเกิดต่อ และปัญจทวาราวชนะจิตก็เป็นสมนันตระปัจจัยหมายความว่า เมื่อปัญจทวาราวชนะจิตดับแล้วจิตอื่นจะเกิดไม่ได้นอกจากทวิปัญจวิญญาณดวงหนึ่งดวงใดในสิบดวง แล้วก็ถ้าไม่มีกรรมในอดีต ที่จะทำให้จักขุวิญญาณจิตเกิดจักขุวิญญาณจิตก็เกิดไม่ได้ และถ้าไม่ใช่เป็นกรรมประเภทที่เกี่ยวเนื่องกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะคะจักขุวิญญาณก็เกิดไม่ได้เช่นในอรูปพรหม ไม่มีทางเลย
ค่ะ
ที่จักขุวิญญาณจะเกิด
คือคือคำถามของดิฉันเนี่ยอยากจะถามอาจารย์ว่ากรรมเนี่ยนะคะมันก็มาจากการกระทำใช่ไหมฮะ
ต้องทราบว่ากรรมได้แก่เจตนาเจตสิกค่ะซึ่งเกิดกับจิตนะคะซึ่งจงใจกระทำ
ค่ะ ค่ะ
ทุจริตหรือสุจริต
มันเกิดมาจากการกระทำใช่ไหมคะ
คือจิตขณะหนึ่งเกิดแล้วดับ จะไม่กลับมาอีกเลย
ฮะ ฮะ
แต่ว่าสะสมสืบต่อ โดยกรรมปัจจัยซึ่งได้กระทำแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราวที่สุกงอมที่จะให้ผลของกรรมใดก็เป็นปัจจัยให้เมื่อปัญจทวาราวชนะจิตดับวิบากจิตนั้นก็เกิดซึ่งเป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้ว
ฮะใช่ค่ะคือดิฉันพยายามจะคิดว่ากิเลสกรรมวิบากเนี่ยอันเนี้ยอยากจะแยกออกมาให้มันเห็นเห็นชัดว่ามันเป็นขณะใดเป็นอะไรขณะใดเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
เวลาที่เห็นเนี่ยนะคะคนที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็ต้องมีกุศลบ้างอกุศลบ้างนี่ก็คือ ถ้าเป็นกิเลสก็เป็นอกุศลนะคะและบางคราวก็เป็นกุศลแต่ก็ยังคงเป็นกรรมที่จะให้ผลอยู่นั่นเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นกว่าจะเห็นแล้วเป็นกิริยาจิตคือไม่ใช่กุศลจิตและอกุศลจิตนี่ก็ต้องสะสมปัญญาอย่างนานมากนะคะจากเห็นแล้วก็เป็นอกุศลโดยไม่รู้ตัว เพราะว่ามีหลายคนค่ะที่บอกว่าวันหนึ่งไม่เคยมีอกุศลเลย เห็นไม่ได้อยากได้อะไรของใครเลย เพราะฉะนั้นเขาเองคิดว่าเขาไม่มีอกุศลเลยแต่ความจริงไม่ทราบเลยนะคะว่าหลังจากเห็นแล้วในขณะนี้ค่ะ เป็นอกุศลหรือเป็นกุศลถ้าสติสัมปชัญญะไม่มีหรือไม่เกิด เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งขณะที่สติสัมปชัญญะไม่เกิดให้ทราบว่าหลังจากเห็นแล้วเป็นอกุศลส่วนใหญ่ ถ้าไม่เป็นไปในทานไม่เป็นไปในศีลไม่เป็นไปในความสงบของจิตนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สติที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ให้ทราบว่าเป็นผู้ที่มีอกุศลมากมายหนาแน่น ขณะใดที่สติสัมปชัญญะเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะรู้ความจริงขณะนั้นเป็นกุศลถ้าขณะนั้นไม่ใช่ทานศีลหรือความสงบ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าปัญญาสามารถจะเกิดแทนอกุศลทั้งหมดในวันหนึ่ง ปัญญาก็จะคมขึ้นนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะเมื่อเห็นแล้วไม่มีความพอใจในสิ่งที่เห็น หรือว่าไม่มีโทสะปฏิฆะในสิ่งที่เห็นได้ แต่ตราบใดที่ปัญญายังไม่ถึงระดับขั้นนั้นจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เพียงเห็นดับไปเนี่ยค่ะยังไม่ทันถึงมโนทวารวิถีจิตนะคะชวนะจิตเกิดขึ้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดให้ทราบได้เลยค่ะว่าเป็นอกุศลแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสำหรับอุปาณิสยปัจจัยและเป็นนามธรรม คืออาศัย การเสพ บ่อยๆจนคุ้นนะคะจนกระทั่งมีกำลังขึ้น อย่างคนที่โกรธง่ายโกรธบ่อยๆเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าอารมณ์ที่ปรากฏจะเป็นอารมณ์ที่ดีนะคะน่าดูแต่คนนั้นก็โกรธได้ไม่พอใจได้เพราะเหตุว่าสะสมความโกรธจนกระทั่งสามารถจะเกิดได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าอารมณ์จะปราณีตเป็นอารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็ตาม แต่คนที่สะสมความเมตตาความกรุณาความให้อภัยความไม่โกรธ ถึงแม้ว่าจะได้ยินได้ฟังหรือเห็นสิ่งซึ่งไม่น่าพอใจนะคะแต่ไม่โกรธเพราะเหตุว่าสะสมมาทำให้เป็นที่อาศัยที่มีกำลังให้กุศลจิตเกิดแทนอกุศล
คือ เรียนก็เรียนมานานแล้วแต่ว่าจะอยากจะว่าอยากรู้ก็ก็เหมือนอยากรู้คือถ้ายิ่งว่าอยากก็รู้สึกว่ายิ่งจะเป็นตัวตนไปหนักเข้าไปอีก แต่ถ้าว่าไม่อยากมันยังสงสัยอยู่ไม่หายว่า จิตเห็นนั่นน่ะหรือเรียกว่าจักขุวิญญาณเนี่ยมันมันลักษณะมันเป็นยังไง ไอ้ตัวนี้นะจะต้องรู้นะถ้าไม่รู้เราสติปัฏฐานมันเกิดไม่ได้
อืมใช่
ถ้าไม่รู้ตรงนี้แล้วก็ พระนิพพานยังไปไม่ได้เพราะว่าทางตรงนี้เรายังไม่รู้ ทั้งๆทที่เห็นอยู่ทุกวันได้ยินอยู่ทุกวันได้กลิ่นอยู่ทุกวัน รู้รสอยู่ทุกวันถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอยู่ทุกวันเนี่ย เราก็ยังไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่อ่ะ เราจึงจะพอจะเห็นทางไปพระนิพพานได้บ้าง
คุณนิพัฒน์อยากรู้จักชื่อ
ไม่อยากรู้จักชื่ออาจารย์ชื่อผมจำได้แล้วฮะ
ค่ะ ถ้า ถ้าไม่อยากรู้จักชื่อและสะดวกค่ะเพราะเหตุว่าขณะนี้มีสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ต้องนึกถึง อตีตภวังภวังคจลนะภวังคุปเฉทะปัญจทวาราวชนะจักขุวิญญาณหรือจิตอื่นๆซึ่งเกิดต่อ ไม่ต้องรู้จักชื่อคือไม่ต้องนึกถึงชื่อเลยเพราะเหตุว่ามีสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ การเรียนเพื่อที่จะให้เราเห็นความเป็นอนัตตาเพราะเหตุว่าทั้งๆที่รู้ว่าสภาพธรรมะกำลังปรากฏแต่ปัญญาไม่พอที่จะเข้าใจในความเป็นจริงของสภาพธรรมะซึ่งเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยพระธรรมเทศนาโดยละเอียดนะคะให้เข้าใจจริงๆว่ากว่าจักขุวิญญาณจะเกิดต้องมีปัญจทวาราวชนะจิตก่อนและเมื่อจักขุวิญญาณดับไปแล้วก็จะต้องมีจิตอื่นเกิด ซึ่งในขณะนี้ค่ะ ก็มีสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏทางตาแก่จิตซึ่งรู้สิ่งที่ปรากฏทางตา โดยเราไม่จำเป็นต้องบ่งชี้เฉพาะหรือว่าเรียกชื่อรู้ชื่อเลยนะคะเพียงแต่ว่าให้เข้าใจลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏว่าเป็นสภาพรู้ค่ะขณะนี้ที่กำลังเห็นเป็นอาการรู้เป็นลักษณะรู้และไม่ต้องคิดถึงชื่อเลยที่ถามว่าอยากจะรู้จักขุวิญญาณไหมก็ไม่จำเป็นต้องเรียกชื่อนะคะ ให้รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ
ตราบใดที่เรายังเห็นเป็น สิ่งนั้นสิ่งนี้เห็นเป็นคนนั้นคนนี้เห็นเป็นอะไรต่ออะไรอยู่ต่างๆนานาอยู่อย่างนี้ มันก็ยังไม่ไหวที่จะมองเห็นว่าแม้พระธรรมทำไมถึงยากเย็นจริงๆทำไมถึงลึกซึ้งจริงๆและสติปัญญาอย่างเราๆเนี่ยฟังก็ฟังมานานแล้วเนี่ยทำไม ยังไม่พอที่จะเข้าใจ
คือจุดมุ่งเนี่ยนะคะอย่ามุ่งไปที่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นคนเป็นสัตว์อย่าให้เป็นอย่างนั้นค่ะ หมายความว่าในขณะนี้มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏไม่ต้องไปคิดว่าถ้าเป็นทางจักขุทวารวิถีแล้วแล้วก็จะต้องไม่เห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเลยนะคะเพราะเหตุว่านั่นเป็นการพยายามเล็กๆใช่ไหมคะแอบแฝงอยู่ซึ่งจะให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่าค่อยๆเข้าใจขึ้นค่อยๆรู้ขึ้นในลักษณะของสภาพที่เป็นสภาพรู้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่จะต้องรีบร้อนไปหาความผิดสิ่งผิดจากปกติ แต่ว่าให้รู้ว่าปัญญาจริงๆนั้นเริ่มจากการเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ และรู้ว่าเมื่อเป็นปัญญาปัญญาไม่ได้รู้อย่างอื่นเลยนอกจากรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นจากการซึ่งไม่เคยรู้เลยไม่เคยฟังเลย และเมื่อเริ่มฟังแล้วก็มีความเข้าใจนะคะ มีศรัทธาเห็นประโยชน์ของการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่ปรากฏเพื่อรู้ความจริง แต่เมื่อยังไม่ใช่สติปัฏฐานก็ยังจะรู้ความจริงของสภาพธรรมะไม่ได้เพียงแต่รู้เรื่องของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ